สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon ฮะเดี๋ยวเข้าไปจัดการพวกแม่งกันเลยดีกว่า
No, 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 no.
หายกันไปนานกับยศใหญ่ๆของกูแม่เติมมาไม่เคยได้ใช้กันเลย มานี่นี่ไงล่ะ
โอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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 นั่นมันเฮ้ยอยู่ไหนขโมย อ้าวนั่นหมาเองหรอกเหรอโอ้ให้ตายสิ
ชวงมันต้อง
มี skin ก็ดีแบบนี้แหละ
มันเอาให้หมดเลย
iShop MC ร้านขาย ID แท้ราคาถูก
โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห เต็มเต็ม
No, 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 no.
เฮ้ยวันนี้ นี่ไง นี่ โอ้โห
No! God, please, no! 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 No!
โอ้ยแกล้งเด็กนี่มันสนุกจริงๆจะไปไหนฮะ จะไปไหนจะไปไหน โอ้โห ไม่เคยได้ปลดปล่อยอะไรขนาดนี้มาก่อนแล้วนะนี่ นี่นี่ นี่ โอ้ยสบายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือคนเหรอนี่ล่ะไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ยไม่เคยปลดปล่อยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเนาะโอ้โห ต่อไปก็สีเขียว สีเขียวเหลือคนเดียวนี่โอ้โหของใหญ่ชิบหาย มาแล้ว มาแล้วโอ้เพื่อนเพื่อน ฆ่าแม่งให้ได้ คิดว่าเฟี้ยวเหรอวะฮะโอ้โอ้เพื่อนกูตายหาไปแล้วชิบหายละ ไปไหนดีวะไปนี้ดีกว่า มาแลกของแลกของธนูยักษ์เลย อ่ะโอเคของแค่นี้ธนู แล้วก็เพชรไหนไหน เรียบร้อยไหนดูดิอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนโอ้โอ้โอ้ โอ้ เย่ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะนี่ไงล่ะเอาไปแดกนี่ไงล่ะนี่ไง นี่ไง เอาไหมล่ะรู้จักจดกูใหญ่ๆไหมรู้จักจดใหญ่ๆไหมนี่เล็งนี่เล็งนี่เล็งทางนี้โอ้โหไม่โดนอีกไม่ตายเถอะ ต่อไปเพื่อนต่อไป ต่อไปดิ ต่อไปโอ้โหโอ้โหแม่งยิงมาโอ้โหของเยอะของเยอะแจ๋วเลยกินก่อนเอาตายหากันพอดี โอ้เอาอ๋อฮะโอ้โหแม่งยิงไม่โดนว่ะเฮ้ย นี่ไงโอ้ยจะตายจะตายกูจะตายกูจะตายโอ้ยกินยาก่อน จะตายหาอยู่แล้ว ยิงไม่โดนสักทีวะฮะ ยิงไม่โดนสักทีไอสัตว์นี่ไม่ตายวะ โอ้ โอ้จะตายจะตายจะตายกูจะตายเฮ้ยจังหวะนี้แหละ ยิง ยิงโอ้นี่ เล่นแบบ third person ก็ได้นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงเอาไปแดกซะมึง มามึงเข้ามา โอ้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  ไอ้เหี้ยแม่งแคมป์ชิบหายเลยเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย จังหวะนี้แหละ นั่นแหละสวย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ได้เวลาเผด็จศึกแล้วได้เวลาเผด็จศึกแล้วละฮ่าฮ่า โอ้ยเหี้ยแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยเร็วเร็วเร็วธนูยักษ์ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิดอันโอ้ยตายเถอะชิบหายแล้ว เอายามาก่อนเลยกู แล้วก็ของ ไอ้เหี้ยเอ้ยแลกผิดอัน ชิบหายแล้วไปเร็วเพื่อนไปเร็วรีบไปด่วนๆเร็วๆ กูเอาของมาแค่นี้แหละของวางไว้นี่ เฮ้ยเอ้าแล้วยากูไปไหนเนี่ยเอ้ากูกินไปแล้วโอ้ยให้ตายเถอะลืมไปได้ยังไงเนี่ย ไปเร็วเพื่อนวิ่งไป ได้แหละสุดยอดเฮ้ยขอไปได้ศึกเอง ขอไปได้ศึกอ่ะ เพื่อนใช้ไม่ได้เลย โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้ย เราพลาดว่ะเราพลาดว่ะให้ตายเถอะ มาแล้วว่ะ เฮ้ยมันกินแอปเปิลทองด้วยว่ะ ว้าวเอ้าไม่เอาไม่ โอ้ย ไปเพื่อน อย่าพังทาง โอ้ไปพังอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย ไปเร็ว โอ้ยให้ตายเถอะ แม่เอามันวิ่งไปที่อื่นแล้วอะเดี๋ยว โอ้ยอะไรนี่ โอ้ยเครียดเหลือเกิน ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปพังดิเพื่อนไปหามันดิ โอ้ยเครียดนี่ไรประโยชน์สัตว์เลยโอ้โห ดูดิ โอ้ยแม่งโคตรไรประโยชน์เลย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูมาโอ้โหแม่งเอ้ยเพื่อนแม่งโคตรไรประโยชน์เลยเฮ้ย ให้ตายเถอะฝากบ้านด้วยแล้วกันนะ เป็นเพื่อนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเลยเนี่ยโอ้ยบ้านพังแล้วบ้านพังแล้ว เอายังไงดีล่ะทีนี้เอายังไงล่ะทีนี้ผมมีวิธี วับกลับไปวับกลับไป วับกลับไป แล้วก็วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป แล้วก็ปิดตรงนี้โอเค มาแล้วมาแล้ว จังหวะนี้แหละ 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 โอ้ย โอ้ ไม่